ไม่ถือแม่ไอโฟนแม่ไปไหน สวัสดีค่ะทุกคนนะคะแม่เก๋มาแล้วค่ะไม่ได้ทักแต่รักทุกคนนะคะวันนี้มาไวนิดนึงมาตอนเย็นนะคะประมาณ 4:29 น.นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆนะคะวันนี้จะมาบอกเคล็ดลับนะคะแค่รู้สิ่งนี้แค่คุณทำสิ่งนี้อย่างน้อย 21 วันคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการนะคะแม่เก๋จะมาสั้นๆกระชับนะคะเพราะว่าจะพาเด็กๆไปขี่รถเล่นนะคะก่อนไปก็จะมาชแวบให้กำลังใจทุกคนนะคะ ค่ะก็อยากจะบอกว่าเราทุกคนเนี่ย เอ๊ะทำไมอยู่บ้านเดียวกันอยู่โรงเรียนเดียวกันอยู่บริษัทเดียวกันทำไมบางคนมีความสุขจังเลยทำไมบางคนเศร้าจังเลยทำไมบางคนได้ทุกสิ่งที่ต้องการเอ๊ะบางคนทำไมแบบไม่ได้ดั่งใจแต่บางคนทำไมสมหวังทุกเรื่องนะคะมันแค่มีสิ่งนี้สิ่งเดียวค่ะแล้วคุณก็จะ สมหวังทุกสิ่งนะคะตั้งใจฟังให้ดีนะคะ เดี๋ยวแม่เก๋ขออนุญาตแชร์ออกไปก่อนนะคะแล้วก็ให้เพื่อนเราเข้ามาฟังมาดูกันเยอะๆนะคะรักใครก็แชร์ออกไปเยอะๆนะคะยิ่งแชร์ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งแชร์ยิ่งโชคดีค่ะ ลูกไปเอามือถือแม่อีกเครื่องหนึ่งครับอยู่ในกระเป๋าแม่นะ ฟังเพลงไปก่อนนะคะ จริงๆทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเกิดขึ้นจากสิ่งนี้แค่นั้นแหละค่ะ เพราะแม่เก๋เห็นอย่างนี้นะคะไม่ได้แบบว่าแม่เก๋ไม่เคยโกรธไม่เคยไม่มีความสุข หรือไม่เคยนอยนะคะเคยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมา <laughs> แต่ว่ามีเทคนิคค่ะมีเทคนิคจะมาบอกทุกคนนะคะ เนาะมีของดีจะเก็บไว้คนเดียวทำไมต้องแชร์ออกไปนะคะต้องบอกให้เพื่อนๆรู้เนาะ สวัสดีน้องมะตอยนะคะสวัสดีพี่ปลาพี่นกพี่ไก่นะคะแล้วก็น้องฟ้าด้วยนะคะสวัสดีน้องฟ้าน้องดาแล้วก็น้องบิ๊กบอสโค้ชบิ๊กบอสโค้ชเหมยโค้ชพี่อุ๋มนะคะแล้วก็สวัสดีพี่รินสวัสดีทุกคนเลยนะคะ นะคะมาเป็นเพื่อนคุณในเย็นนี้นะคะทำอะไรกันอยู่คะเพื่อนๆก็ยังไงกาดอย่าตกนะคะขอให้ดูแลตัวเองดีๆนะคะ ค่ะแค่สิ่งนี้สิ่งเดียวก็คือ ใจเราค่ะใจเราเป็นของวิเศษที่แท้จริงรักษาใจเราให้ดีๆนะคะทุกวันนี้เป็นแบบกระแสโลกของเรามีประจุลบมาด้านลบก็จะมีอะไรให้เรามาท้าทายความรู้สึกเราท้าทายความสามารถเรานะคะถ้าเราเข้มแข็ง เรารักษาใจเราให้ดีเราก็จะผ่านไปได้อย่างง่ายดายนะคะ ลองดูสิคะลองดูแบบมีความสุขแบบไม่มีเหตุผลดูสิคะ จริงๆแล้วความสุขความสำเร็จมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่นเลยนะคะไม่ได้ขึ้นอยู่กับโควิดไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพื่อนไม่ได้ขึ้นอยู่กับสามีไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครทั้งนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับลูกไม่ได้ขึ้นอยู่กับพ่อกับแม่ขึ้นอยู่ตัวเราเอง จงตัดสินใจค่ะจงตัดสินใจว่าฉันจะมีความสุขวินาทีนี้ฉันจะโชคดีวินาทีนี้และฉันจะสำเร็จวินาทีนี้นะคะจงลองมีความสุขโดยไม่มีเงื่อนไข ไม่ต้องรอให้คนอื่นคนอื่นจะบึ้งคนอื่นจะโมโหคนอื่นจะไม่มีความสุขคุณลองมีความสุขดูสิคะทำให้ได้นะคะ21วันอย่างต่อเนื่องแล้วดูภาพเฉพาะที่คุณต้องการนะคะเราก็ดูแลตัวเองอย่างดีนะคะอย่างดีตามที่รัฐบาลแนะนำแต่อย่าไปดูตลอดเวลาทำให้จิตตกนะคะก็พยายามไปโฟกัสดูเรื่องที่เราต้องการจะเป็นดูเรื่องที่เราต้องการจะประสบความสำเร็จเช่นถ้าเกิดเราอยากขายดีอยากมีธุรกิจการงานที่ดีให้เราไปดูคลิปที่แบบเขาขายดีเขาทำยังไงเขามีความสุขเขาทำยังไงเขาประสบความสำเร็จยังไงนะคะให้ไปโฟกัสดูเรื่องอยากได้บ้านแบบไหนอยากได้รถแบบไหนให้ไปดูภาพที่เราต้องการเท่านั้นแต่เดี๋ยวก่อนนะคะความสุขที่แท้จริงนะคะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า เราได้รถคันนั้นแล้วเราได้บ้านหลังนั้นแล้วหรือเราได้อยู่กับคนที่เรา ชอบมากๆแล้วนะคะความสุขก็คือวินาทีนี้เลยค่ะที่เราเลือกตัดสินใจที่จะมีความสุขลองแบบกอดตัวเองลองรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไขและ รักทุกสรรพสิ่งรักทุกคนอย่างไม่มีเงื่อนไขนะคะ ค่ะความรักจะนำพานะคะทำยังไงก็ได้ที่คุณมีความสุขทำยังไงก็ได้ที่หัวใจคุณพองโตและทำยังไงก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความรักและคุณก่อนที่ไม่ต้องรอให้คนอื่นมารักคุณนะคะคุณมอบความรักให้คนอื่นก่อนอย่างไม่มีเงื่อนไขนะคะและจงมีความสุขนะคะแค่ทำแบบเนี้ย21วันอย่างต่อเนื่องนะคะพอคิดลบปุ๊บ กด17วิรีบหันมาคิดบวกทำอย่างนี้ให้ได้21วันแล้วคุณจะได้ทุกสิ่งที่คุณต้องการแน่นอนค่ะแม่เก๋ confirm นะคะไม่ได้ทักรักทุกคนไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ